Shake that.
ปิงเยอะชิบหาย
ก๊อกก๊อกเราหลุด
รู้แล้ว ฟอร์ลาห้อง แมน
เออ
กูรู้สึกว่า แมน
นะ
รู้สึกว่ากูลืม
อะไร
รู้สึกว่ากูลืม
น่ากลัวเหรอ
ไม่กูลืมเปิด สวัสดีครับพบกับรายการ RankHardrock RankHardrock ครับวันนี้เรามาเล่นเกม Knock Knock นะครับ Knock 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 ตอนนี้เราอยู่กับซับซี่แมนด้วยนะครับ
อ้าวอยู่อะไรแน่นอน
สัตว์อ๋อ วันนึงนะกด W มันลงได้ทางเดียวว่ะช่างแม่ง ไอสัตว์ขึ้นได้นี่ว่ะ โอเค
นะฮะ
เจอบ้านละ สัตว์ขึ้นไม่ได้อีก แบบ โอเค
คุณจอครับ
คลัช
เสียงของผมดังเกินไปเปล่าครับ
พอดีเลยคลัชเอาเบาๆอีกสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะคลัช
อ้าวโอเคดีไหมครับ
คลัช
โอเคครับวันนี้ฮะ
โอ้ยครับ
ก็
ไอ้พูดทำเพลงมากูเล่นเลย
ดู
แป๊บนึงนะ
เสียดายของออกไม่ได้
What the fuck โอเค รู้แล้ว เร็วดิ ใครแฟบวะ
โอเคฮะ
รัช
ได้ผมไหมครับ
ได้ยิน
นี่ฮะ
มาห้องแรกก็มีคนแฟบแล้วแฟบแตกใส่กำแพง
โห
ห้องนี้ก็มี เก็บ
คนนี้เรามาทุกเวลานะฮะ
อะไร เร็วเปิดไฟดิ จะ เฮ้ยตกใจ
เป็นไงบอกกูด้วย
ได้ยินอยู่ ไอ้สัตว์กดผิด หลับไหมหลับโมงคืนต่อ แม่นเสียงเกมดังไหม
ดัง
โอเคงั้นทนไปหน่อยนะ พอปิดเสียงไม่ได้
ดังมากด้วย
โทษทีปิดเสียงไม่ได้ปะ ครับโอเคได้
ดังเป็นของกูเลยอะ
<laughs> ถือว่ามึงเล่น
โอ้โห
โอ้โห เชี่ย เราชาวล็อก
เกิดเราไม่เปิดเสียงดังนี่คือเราไม่ยินเสียงนายเลยตอน
เราชาวล็อก เราชาวล็อกไอ้แซ่ด
โอ้ ใจเกมมันก็เยอะเหลือเกิน สักอันได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ
โอเค ก็เมื่อกี้ก็ first ไปนะครับ first look
นอน
เอ๊ะ
นอน ที่ไฟนอนไม่หลับแล้วกัน
ตกใจ ฟันอ่อนแล้วกู
เซฟเรียบร้อย
มันสปอยข้างล่างหรือ เอ๊ะ พวกที่ยังเชื่อเหรอ
ผมอาจจะแหลกนิดๆนะครับคุณแฟนเพราะว่าเกมผมกำลังติดตั้งเกม Call of Duty อยู่
มึงมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยครับ
อีก1 ชั่วโมง
มึงมาพูดสักนิดนึงก็ดีนะครับ
ครับเนี่ยกำลังพูดอยู่ครับ
เอาครัช
คุณไปเปิดขี้ก็หายไปเลยนะ
วันนี้เล่นสักสอง บ้านแล้วกัน
Stay where you are.
Stay well
ทักแม่งก่อน ทัก
ตอนนี้เราเห็น
วะ
Don't do this.
อย่าทำอะไรอย่างนั้น Don't do that
เออจอนเราสร้างฝุ่นที่จอนแล้วกัน
โอเคอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เวลาอัพคลิปอัพเวลาจะต่อคลิปก็ส่งมานั้นแล้วกันเดี๋ยวทำให้
โอเคบ้านหลังแรกไป เล่นอีกสักตอนหนึ่งไหมดีไหมอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เล่นสักตอนดีกว่าโอเคโอเคเล่นตอนหนึ่ง เดี๋ยวดูบ้านก่อน Good job Commander
ไปดูเว็บโหลดเกมเนี่ย
โอเคโอเค
เกมเอน่าเล่น
อ่าฮะ
Steam เดี๋ยวเราตอนนี้กำลังจะลดราคา
อ่ะตีบแล้วเหรอคะ
เกมใน Steam อ่ะเดี๋ยวจะมีเกมลดราคาเพียบเลยเขาบอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
Limbo.
แต่ไม่รู้เลยยังไม่ได้กันลดแล้ว เราไม่ได้เข้าหลายวันแล้ว
ลืม โอเค เอ๊ะ สวีเดน ผ่าได้ยังไง ไม่อยากออกเป็นตอล่ากระมึงกูจะไปเออเมื่อกี้อะไรวะ เนี่ย โอ้เจอบ้านแล้ว The man is wrong with you เงียบเลยนะมึง เอาเพียงเงียบจริงด้วย ไอ้สัส
นะ
โหเงียบขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้จะพูดเลย
เอาโอ๊ย ไม่พูดก็ได้เอาสัก เอาเหมือนตอนที่กูพูดกับมึงในเซคัมบี้อ่ะ คือกูไม่ฟังมึงเลย กูเล่นแต่เกมอย่างเดียว
กลัวโหดเกมอยู่
โอเคโอเค อ้าว
เออรู้สี่โปรแกรมนี่
ลุ้นกันสปอนตรงไหน ดูว่าเล่นเร็วเกินไปนะ บางทีอ่ะ
คุณจอครับคุณจอครับ เอาจริงๆนะฮะเสียงไมค์คุณเบาสุดเลยครับ
อ๋อกล้าม
นี่ผมปรับไมค์ของผมให้เบาสุดเลยนะเพื่อที่เสียงคุณ
อ๋อครัช
แล้วคุณช่วยตะโกนหน่อยแล้วกันนะฮะ
รู้สึกว่าห้อง บนยังไม่ตันเอ้ย
พูดแล้วจะทำครับ
เฮ้ย
พูดก็ทำครับ พูดอีกครั้ง
ที่เห็นไหนอะสปินเวล เดาได้เลยห้องน้ำแน่ๆ โอ้ย
เออปิดเสียงคุณแล้วนะฮะแล้วผมจะแคสเกมแล้วนะฮะ
เจ้า อ้าว
ก็เอาที่เสียงคุณ เราจะปิดเสียงคุณแล้วผมพูดไปทีนิดนะฮะ เออ
เดี๋ยวมันจะมาละ มีการขู่ละ มันเกิดตรงนี้ ดูดูได้ เร็วๆ โอ้ย
โอ้เสียงก็เรากัน
มูเมนต์ครับมูเมนต์มูเมนต์ สวัสดี โอ้ย โดนแล้วนัด
Listen.
เออ
Wait.
เฮ้ยอะไร
Be still.
สเกลพี่มึงอะ โอ้โห อ้าว ตายแล้ว ไม่อ่าน โอเคต่อในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ